สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของข่าวท้องถิ่นแม่ฮ่องสอนจากทาง tonwan tv พบกับดิฉันรุจิราศรีมูลนะคะวันนี้เราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกของเทศบาลตำบลแม่ลาน้อยกันค่ะได้มีการเปิดถนนคนเดินสายวัฒนธรรมคืนชีวิตให้ชุมชนกระตุ้นการค้าการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะ
เพลงให้กับเราฟังก็คือศิลปินไอ้น้องประติญญาตั้งตระกูลนั่นเองนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
แกงบอนแกงตู กับแกงหยวกกล้วย ตำบะหนุนยำเต่า ซาบะเขือพลอย แกงเห็ดแกงหอย ก้อยป่าดุกอุย
ทุกวันพฤหัสบดีระหว่างเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สอง วันพฤหัส ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ลานวัฒนธรรมเทศบาลตำบลแม่ละน้อย ถนนสายรุ่งโรจน์และถนนสายแหล่งพาณิชย์
วันที่สองตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดที่ผ่านมาเวลาประมาณ
โดยจัดแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองโซนคือโซนที่หนึ่ง
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที นายชิษณุพงษ์บูรณา นายอำเภอแม่ลาน้อย เป็นประธานเปิดโครงการคืนชีวิตให้ชุมชน คืนถนนให้คนเดิน ภายใต้กิจกรรม ถนนคนเดินสายวัฒนธรรม เทศบาลตำบลแม่ลาน้อย ที่บริเวณถนนสายรุ่งโรจน์และถนนสายแหล่งพาณิชย์ โดยนางสาวพิมพันธ์มานะจิต นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่ลาน้อยได้เปิดเผยว่า การจัดกิจกรรมคืนถนนให้คนเดิน หรือถนนคนเดินสายวัฒนธรรมนั้น เพื่อเป็นการสนับสนุนและกระตุ้นการท่องเที่ยว สร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง เพื่อให้นำเอาสินค้าผลิตภัณฑ์ ทางการเกษตร งานฝีมือ อาหารการกินมาจัดจำหน่าย อีกทั้งยังส่งเสริมให้มีการจัดลานวัฒนธรรม เพื่อเผยแพร่วิถีชีวิตวัฒนธรรมการแสดงของแต่ละชนเผ่าที่มีอยู่ให้รู้จักกันอย่างแพร่หลายอีกทั้งยังเป็นการเตรียมพร้อมการต้อนรับนักท่องเที่ยวในทุกฤดูกาลเพื่อให้พื้นที่แม่ลาน้อยได้มีกิจกรรมในการดึงดูดนักท่องเที่ยวอีกทางหนึ่ง ซึ่งการจัดกิจกรรมถนนคนเดินสายวัฒนธรรม ถือเป็นการดึงเอาศักยภาพของแต่ละชุมชนในแม่ลาน้อยออกสู่สายตานักท่องเที่ยว และยังจะเป็นแหล่งรวบรวมของกินของใช้ ของฝาก ของที่ระลึกส่งผลให้ประชาชนในชุมชนมีรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกทางหนึ่งด้วย พร้อมกันนี้ นายอำเภอแม่ลาน้อย และนายกเทศมนตรีตำบลแม่ลาน้อย ได้ลงมือทำข้าวเส้นโก้ หรือขนมจีนโก้ ซึ่งเป็นอาหารไทยใหญ่ประจำถิ่น แจกให้กับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน เป็นการเปิดพิธีในวันนี้ด้วย ภายหลังพิธีเปิดได้มีการแสดงของเด็กๆนักเรียน และการแสดงของนักร้องชื่อดังวงไม้เมือง และนักร้องชาวล้านนา ปฏิญญาตั้งตระกูล มาทำการแสดงสดให้ได้รับชม ท่ามกลางบรรยากาศของพี่น้องชาวแม่ลาน้อย ที่เดินทางมาร่วมงาน และจับจ่ายซื้อของกันเป็นจำนวนมากสำหรับพื้นที่ถนนคนเดินแบ่งออกเป็นสองโซนค่ะ คือโซนหนึ่งการจำหน่ายสินค้าประเภทอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งมีพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม ยี่สิบสอง ร้าน โซนที่สอง เป็นจุดจำหน่ายสินค้าประเภทงานหัตถกรรม งานฝีมือ รวมถึงเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม จำนวน สิบสาม ร้าน โดยจะจัดขึ้นทุกวันพฤหัสบดีระหว่างเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกันกัน
เสริมศักยภาพ
เพราะว่า
นะของคนในท้องถิ่นอย่างแท้จริงเลยครับ
แม่ละน้อยเราอยู่กันแบบเศรษฐกิจพอเพียงครับก็ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว
ก
เราก็ควรจะมีสถานที่ที่จะ
็ คงต้อง คงต้อง
ส่งเสริมให้คนเราได้ขาย
ถึงเวลาโอกาสสำคัญ
สินค้าที่เราผลิตขึ้นมานะครับก็ดีเพราะว่ามีเป็น
ครับที่เราจะต้อง บอก ลากันไปแล้วนะครับ
ตลาด
ไว้มีโอกาสหน้าครับ
ตลาดชุมชนนะครับและเป็น
ในสัปดาห์ต่อไปเราคงได้เจอกันอีกแน่นอนเลยครับ
ก็เป็นส่วนที่ดีนะครับในทุกวันพฤหัสเรา
ครับ
เพราะว่าบ้านแม่ละน้อยนี่เป็นบ้านที่รวม
ครับผมครับ
ของหลายๆหมู่บ้านที่มา
สวัสดีครับ
มา มาซื้อของในตลาดแถวแถวนี้นะครับก็เป็นส่วนที่ดีวันพฤหัส ทุกพฤหัสก็จะได้มีสินค้าขายนะครับ ก็ ร้านค้าต่างๆก็ประชาชนก็ตื่นตัวนะครับที่จะ นำผลิตผลที่ตัวเองมีนะครับนำสินค้าต่างๆที่ตัวเองผลิต มาขายนะครับ ก็จะได้เป็นรายได้ส่วนหนึ่ง นะครับ อยู่อย่างพอเพียงครับ
อ๋อจัดทุกวันพฤหัส ของทุกอาทิตย์นะคะ เวลาตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกาจนถึง ยี่สิบ นาฬิกา ของทุกวันพฤหัสนะคะ
ค่ะแล้วสำหรับสินค้าที่จะนำมาขายเป็นสินค้าประเภทไหนบ้างคะท่านนายก
เป็นสินค้าของชุมชนที่ทำขึ้นมาเองด้วยกับมือนะคะ แล้วก็ทำการเกษตรนะคะ เกี่ยวกับพืชผักผลผลิตของชุมชนของเราอะค่ะ เพื่อที่จะได้มีแหล่งมาขายนะคะ อยากให้ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลแม่ละน้อย หรือว่าอำเภอใกล้เคียงของอำเภอแม่ละน้อยนะคะ หรือว่าอำเภอที่อยู่ในจังหวัดของแม่ฮ่องสอน แล้วตลอดจน ประชาชนทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ชาวต่างชาติเข้ามาเยี่ยมชมถนนคนเดิน ของเทศบาลตำบลแม่ละน้อยนะคะ จะได้มา สัมผัสวิถีชีวิตของถนนคนเดินแบบวัฒนธรรมดั้งเดิมของวิถีชีวิตชุมชนนะคะ
ค่ะยังไงนะคะก็ขอฝากอำเภอแม่ลาน้อยนะคะไว้ในอ้อมใจของทุกท่านนะคะว่าถนนคนเดินแห่งนี้เป็นเกิดขึ้นแห่งใหม่เราก็จะพยายามให้ มีของมีสินค้าที่ประทับใจนะคะให้มามากที่สุดเลยยังไงก็แวะมาชมแวะมาซื้อกันได้นะคะส่วนศิลปินนะคะเราก็จะหาศิลปินในท้องที่ของเรานะคะเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือว่าเป็นเยาวชนของเรานะคะกลุ่มเก่งๆนะคะเราจะมานำเสนอแล้วก็เราจะพยายามให้ชุมชนมามีส่วนร่วมให้มากที่สุดแล้วก็เราจะให้มีตลอดนะคะก็ยังไงการที่จะคงอยู่ได้มีตลอดนั้นยังไงก็ต้องขอความร่วมมือแล้วก็ขอความอนุเคราะห์ทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะจากต่างจังหวัดหรือว่าในจังหวัดเดียวกันนะคะทุกวันพฤหัสตอนเย็นนะคะตั้งแต่บ่ายสองจนถึงสองทุ่มนะคะยังไงก็ขอฝากถนนคนเดินแม่ลาน้อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ขอเชิญชวนไปเที่ยวแล้วก็ไปจับจ่ายซื้อของซื้อสินค้าของฝากของที่ระลึกหรือว่าอาหารการกินกันได้นะคะ เพื่อที่จะได้เป็นการช่วยกันสร้างรายได้ให้กับชุมชนในเขตเทศบาลตำบลแม่ลาน้อยค่ะ